สวัสดีค่ะ ชื่อเนียมพวรรณ
ลูกใหญ่นะคะ จ้ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านเนินน้อย อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราแล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกิจกรรมต่างๆ มาดูกันว่าจะมีอะไรกันบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเดินขึ้นเขากันนะคะ พี่ๆเขาก็จะแนะนำวิธีการต่างๆนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีย่ามมีหนังสติ๊ก แล้วก็จะมีลูกมะค่านะคะ ที่เราจะขึ้นไปยิง เพื่อที่จะปลูกป่ากันด้านบนค่ะ ว่าแล้วก็กระโดดขึ้นรถกันเลยค่ะ ทางเดินขึ้นเขามีระยะทางประมาณ 800 เมตรนะคะ แนะนำให้แต่งกายทะมัดทะแมงใส่รองเท้าผ้าใบจะเดินสะดวกที่สุด ใช้เวลาไม่นานเราก็เดินขึ้นมาถึงด้านบนกันค่ะ ผาหินโยกเป็นก้อนหิน 3 ก้อนวางซ้อนกันโดยธรรมชาตินะคะ ซึ่งเรื่องเล่าที่นี่ก็คือ เมื่อไฟป่ามาถึงผาหินโยกไฟก็จะดับทุกครั้ง ชาวบ้านที่นี่จึงเกิดการเลื่อมใสศรัทธาค่ะ ถ้าพรไหนสมหวังก็จะสามารถโยกหินได้นะคะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมยิงหนังสติ๊กปลูกป่ากันด้วย เมื่อเสร็จกิจกรรมด้านบนเราจะเดินลงมาอีกทางหนึ่งนะคะ ระยะทางประมาณ 700 เมตรค่ะ ลงมาแล้วก็มาแวะเติมพลังกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเนียมพวรรณสาธิตจันทร์ค่ะ เป็นกลุ่มประธานกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านเนินน้อยค่ะ ทีนี้พูดถึงการทอนะคะ กว่าจะมาได้ผ้าที่เป็นลายที่เป็นผืนอย่างนี้นะ มันต้องผ่านกระบวนวิธีการตอนการทำที่มากมาย อย่างเช่น ขั้นตอนแรกก็คือการกวักด้ายค่ะ ค้นด้าย คือเราก็จะมีกรรมวิธีที่ค้นคือเอาด้ายก่อนที่จะมาเป็น ค้น อยู่แบบนี้กลับไปกลับมาค่ะ เท่าจำนวนฟืมของเราที่เราจะใช้ เสร็จแล้วก็มาขั้นตอนสุดท้าย พอได้เรียบร้อยแล้วเป็นเครือแล้วเราก็มา ขั้นตอนการ ทอค่ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปชมโคกหนองนากันนะคะ ซึ่งเป็นที่ที่ชาวบ้านปลูกผัก เพื่อที่จะนำมาดำรงชีวิตแล้วก็นำมาค้าขายที่ตลาดที่นี่ด้วยค่ะ
กล้วยหอมค่ะ เป็นถั่ว ขี้เหล็กค่ะ อันนี้ก็จะเป็น มะละกอค่ะ มะละกอแล้วก็จะแซม ข่าค่ะ
เพื่อนๆสามารถเก็บผลผลิตติดไม้ติดมือกลับบ้านได้ด้วยนะคะ
แม่เผือกนะเขาคลอดวันที่1 กรกฎาคมอันนี้12 กรกฎาคม
อันนี้คือผักชายาที่อยู่ในชุมชนเราค่ะ เราได้นำมา ทำเป็นข้าวเกรียบเพื่อเพิ่มมูลค่า คือตัวนี้ค่ะ อันนี้ทำจากกล้วยหอมค่ะ
นี่นะคะก็เป็นกิจกรรมทั้งหมดของวันนี้นะคะ ที่เรามาทำกิจกรรมกันที่ บ้านเนินน้อยนะคะอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ซึ่งถ้าใครสนใจกิจกรรมดีๆ แบบนี้รักธรรมชาติแบบนี้นะคะ ก็มาร่วมสนุกกันได้ค่ะ ที่นี่เลย บ้านเนินน้อยค่ะ
พี่ๆที่นี่น่ารักกันมากอยากให้ทุกๆคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะ